ช่วงนี้แชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนที่หยิบมาฝากคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะฮะมาฟังด้วยความบันเทิงนะเพื่อความสนุกนะฮะอย่าอะไรมากมายนะครับใช้ดุลพินิจวิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะฮะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับแต่ของแบบนี้ก็บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะ คนที่ไม่เชื่อก็บอกว่าก็ไม่เชื่อจริงแหละนะครับคนที่ไม่เชื่อก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่เชื่อก็ฟังแล้วแหมมันได้อารมณ์ดีว่ะเออนะฮะนะครับแต่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฟังเรื่องแบบนี้นะฮะเรื่องหลอนๆเนี่ยเวลาแบบนี้ถ้าอยากจะฟังให้ได้อรรถรสเนี่ยก็บอกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวนะครับปิดห้องให้มิดชิดนะฮะเปิดไฟสลัวสลัว เกิดว่ามีแอร์ในห้องก็เปิดแอร์ไอ้เย็นเย็นนะถ้าเกิดไม่มีก็ปิดพัดลมเบอร์สามไปเลยนะฮะเย็นนะฮะแล้วก็เอาผ้านวมมาห่มนะฮะ <laughs> นะคลุมไม่หมดเลยก็พยายามนะครับจินตนาการนึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์รับรองว่าได้อรรถรสจริงๆหลอนจริงๆนะฮะเรื่องนี้เอาละเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก็ล่วงเกินเวลาเหมือนเดิมคุณผู้ฟังนะครับแชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะฮะนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะจริงๆแล้วผมจะแชร์ให้ฟังกันตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าเมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อนนะครับนั่นก็คือสัญญาณขาดหายไปนะครับก็เลยยกยอดเมื่อคืนไม่ได้เล่านะครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับเอาล่ะเรื่องนี้คุณผู้ฟังนะครับเดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงกันนะครับเหมือนเดิมครับชันชีสัญญาเกี่ยวก้อยกันว่านะครับจะไม่อะไร <laughs> นะครับจะไม่จริงไม่อะไรกันนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้นะฮะใช้ดุลพินิจนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับนะฮะแต่ว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยบางคนคุณผู้ฟังนะครับก็บอกเลยว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ คร่าวๆเลยเรื่องนี้นะครับเกริ่นนิดนึงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอใหญ่นะครับเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีก่อนเหตุการณ์นี้ฟังดูแล้วผมอยากให้คุณฟังเนี่ยฟังเรื่องนี้แล้วนะครับคิดดูเองว่า นะครับว่าว่ามันมันมันเป็นไปได้ไหมหรือว่าคิดดูว่ามัน มันมันยังไงขนาดไหนยังไงอะนะครับบอกไม่ถูกอะนะครับเอาล่ะเรื่องนี้นะฮะที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะฮะ ที่ผมฟังมานะครับเป็นเรื่องที่นั่นก็คือน้องจ๋า นะครับกับน้องหลินนะครับที่ไปเจอเจอกับเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมาในพื้นที่หาดใหญ่ นะครับเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวลองมาฟังดูว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะฮะ นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้องจ๋านะครับน้องจ๋าซึ่งนะฮะเป็น เด็กอยู่นะฮะตอนนั้นนะกำลังวัยรุ่นแล้วก็ไปศึกษา นะฮะไปศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศมาเลเซียคุณผู้ฟังก็มีเพื่อนนะครับที่รักคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆเลยนะฮะตอนนั้นก็ชื่อว่าน้องหลินนะครับซึ่งน้องหลินนี้เป็นลูกครึ่งนะฮะ นะครับลูกครึ่งนั่นก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยนะฮะส่วนคุณพ่อเนี่ยเป็นคนมาเลเซีย นะครับน้องหลินนะฮะแล้วก็เขาเป็นเพื่อนกับน้องจ๋านี่แหละที่ไปเรียนด้วยกันที่ ประเทศมาเลเซียนะครับตอนนั้นเป็นเพื่อนรักกันมากนะครับไปไหนก็ไปด้วยกันนะฮะทำอะไรก็ต้องทำด้วยกันแม้แต่อาบน้ำคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเขายังเข้าห้องน้ำอาบน้ำด้วยกันเลยนะฮะนะครับทั้งสองคนนี้แหละผู้หญิงสองคนนี้แหละนะฮะเขารักกันมากนะครับน้ำด้วยกันเลยนะฮะแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังนะฮะตอนนั้นเขาเดินทางกลับมาในพื้นที่หาดใหญ่ นะครับเพื่อที่จะมาเที่ยวนะครับแล้วก็มาส่งน้องจ๋าด้วยนะฮะตอนนั้นนะครับน้องจ๋าก็ คือจะจะกลับบ้านอะไรประมาณนี้แหละนะฮะน้องหลินก็เลยมาด้วยนะครับนะฮะมาด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วยนะฮะตอนนั้นที่ขับข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับนั่นก็คือที่ประเทศมาเลเซียนะฮะตอนนั้นก็มาขึ้นรถมาอะไรก็มาถึงหาดใหญ่ก็ตอนกลางวันนี้แหละช่วงบ่ายๆนะครับช่วงช่วงบ่ายๆแล้วล่ะนะฮะตอนนั้นก็พยายามที่จะ กะว่าเดี๋ยวจะนอนที่หาดใหญ่เนี่ยสักคืนหนึ่งนะครับนะฮะสักคืนหนึ่งแล้วก็ค่อยว่ากันนะฮะทั้งสองคนนี้ทุกฟังใช่ไหมทั้งจ๋าแล้วก็น้องหลินเนี่ยนะครับกลับมาถึงหาดใหญ่ปั๊บนะฮะตอนนั้นก็ยัง ยังตอนกลางวันอยู่เลยนะฮะก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปเที่ยวสักหน่อยแล้วกันนะครับเขาก็ไปเที่ยวกันที่เปิดท้ายขายของนะที่ขนส่งนี่แหละนะเขาไปเที่ยวกันซื้อของดูโน่นดูนี่นะก็ ไปหาโรงแรมนะครับเพื่อที่จะพักคืนนี้ นะฮะเพื่อที่จะพักนะครับแล้วก็ไปได้ โรงแรมนะครับโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมยุคนั้นสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคละนะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะฮะจะบอกว่าไม่แพงเท่าไหร่นะฮะก็พอที่จะอยู่ได้เที่ยวอะไรเสร็จนะฮะที่เปิดท้ายนะครับก็ไปเปิดห้องที่โรงแรม นะครับเพื่อที่จะค้างคืนนี้นะฮะสองคนเลยนะครับกะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่เขาก็ไปจัดแจงหาห้องเช่านะฮะเรียบร้อยเสร็จก็นะฮะลงมานะครับทำธุระโน่นธุระนี้หาของกินกันนะครับแล้วก็กลับไปที่ห้องพักคุณผู้ฟัง ธรรมดานะคุณผู้ฟังห้องพักโรงแรมเนี่ยเหมือนที่บอกบางทีเนี่ยเราไม่เคยรู้ว่าโรงแรมนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะครับแม้กระทั่งโรงแรมที่ไม่มีอะไรนะฮะมันยังเจอเออนะครับเหมือนนะฮะเหตุการณ์ที่สองคนนี้เจอคุณฟัง พอใกล้ที่จะค่ำสองคนนี้ก็กลับมาที่พักนะฮะที่ห้องเพื่อที่จะพักผ่อนนะครับต่างคนก็ ต่างที่จะเอาของเนี่ยเก็บสัมภาระตัวเองเข้าตู้นะครับใครมีอะไรก็เอามาวางที่โต๊ะเครื่องแป้งบ้างอะไรบ้างอยู่กันสองคนเป็นเพื่อนซีกันทำอะไรก็ไม่อายอะไรกันนะฮะเจ็ดสับเรียบร้อยนะจัดของเสร็จสับนะครับข้อเข้าไปอาบน้ำนะฮะคุณฟังเชื่อไหมว่าตอนนั้นค่ำแล้วนะครับ อาบน้ำทั้งสองคนอีกแล้วนะครับก็เข้าไปเลยสองคนนะฮะผู้หญิงสองคนเข้าไปอาบน้ำด้วยกันนะฮะ ในห้องน้ำก็ถือว่าเขาไม่มีอะไรฮะเขาเป็นเพื่อนรักกันอาบน้ำมาหลายครั้งแล้วนะก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยก็ธรรมดาละนะฮะเดินทางมาเหนื่อยๆมาถึงก็ไปเที่ยวอีกนะฮะเดี๋ยวพักผ่อนนอนดีกว่านะครับในขณะที่ทั้งสองคนนะครับล้มตัวลงนอนอยู่ที่บนเตียงที่โรงแรมห้องนี้ นะฮะนอนอยู่สักพักหนึ่ง น้องจ๋านอนอยู่ที่ซ้ายมือนะครับที่ที่เตียงเนี่ยฮะซึ่งเป็นเตียงเดี่ยวนะครับแต่ว่านอนกันได้สองคนนะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยกันก็คงไม่เป็นไรนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆก็น่าจะนอนได้นะครับนะฮะน้องจ๋าเนี่ยนอนอยู่ซ้ายมือนะครับส่วนน้องลินเนี่ยนะฮะนอนอยู่ขวามือ นอนนอนไปนอนนอนไปไม่รู้ว่าตอนไหนตอนนั้นตีเท่าไหร่นะฮะตอนนั้นนะครับก็พยายามที่จะเปิดไฟสลัวสลัวในโรงแรมนะฮะ น้องลินนะครับซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยมาเลเซียนะครับตอนนั้นนะฮะเขาบอกว่าเขาลืมตาขึ้นมาเขาเหลือบไปเห็น นะครับเพื่อนของเขานั่นก็คือน้องจ๋า นะครับไปยืนอยู่ที่หน้าห้องน้ำยืนอยู่หน้าห้องน้ำ นะฮะแล้วก็ใส่ชุดสีขาวผมยาว เขาเหลือบตาไปเห็นนะครับเหมือนกับว่าเขาคลับคล้ายคลับคลาว่าหรือว่าเขาละเมอไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนั้นแต่เขาบอกว่าเขามั่นใจว่า ลินเนี่ยไม่ได้ละเมอและก็ไม่ได้ตาฝาดด้วยเพราะว่าตอนที่เขามองไปครั้งแรกแวบแรกเนี่ยนะครับพอเห็นปั๊บเขาก็พยายามที่จะเอะใจตัวเองว่าเอ๊ะ ตัวเองคิดมากไปหรือเปล่าหรือว่า ลองลองลองหลับตาแล้วก็ไปดูอีกทีได้ไหมเผื่อว่ามันมันจะหายไปหรือว่ามันไม่มีนะฮะพอหลับตาแป๊บหนึ่งนะฮะลืมตาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังใช่ไหมว่าหลินบอกว่าก็ยังเห็นนะฮะเห็นจ๋าเนี่ยยืนอยู่หน้าห้องน้ำยืนก้มอยู่ในชุดสีขาว นะฮะตอนนั้นเนี่ยหลินบอกว่าไม่ได้เอะใจนะครับเพราะว่าเพื่อนนอนอยู่ข้างๆนะฮะคิดว่าเพื่อนเนี่ย ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาได้ยินเสียงกดน้ำด้วยครับ กดน้ำในห้องน้ำเสียงคลอกคลากคลอกคลากเนี่ยพอตื่นขึ้นมาลืมตาก็เจอนะฮะเจอจ่ายืนอยู่ นะครับเท่านั้นแหละพอเขากำลังหลับตาครั้งที่สอง นะครับเพราะว่าคิดว่าเพื่อนยืนอยู่ พอคนเราที่จะหลับตาเนี่ยธรรมดาครับเนี่ยห่างตาไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานะฮะบางทีเราอาจจะเหลือบเห็นนะฮะข้างๆนะครับแต่ หลินบอกว่าตอนนั้นนะฮะหัวใจเขาสตันเลยฮะตอนนั้นนะครับ คนที่เขามองอยู่ข้างหน้าคือจ๋ายืนอยู่หน้าห้องน้ำแต่พอเขาหลับตาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเหมือนกับว่าห่างตาของเขาเนี่ย ไปโฟกัสนะครับกับคนที่นอนข้างๆเขานั่นก็คือจ๋า นั่นหมายความว่าเขาหันไปดูปั๊บข้างซ้ายของเขาจ๋ายังนอนอยู่ฮะ จ๋ายังนอนอยู่แต่ว่า สิ่งที่เขาเห็นข้างหน้าของเขาหน้าห้องน้ำ เอ้าแล้วเป็นมันเป็นใครนะฮะใส่ชุดขาวผมยาวนะฮะตัวเองก็คิดว่าจ๋าแต่ว่าดูแล้วจ๋าก็นอนอยู่เขาตกใจมากนะครับตกใจมากตอนนั้นเขาก็ เลยใจเนี่ยไม่ดีแล้วนะครับใจไม่ดีแล้วนะฮะตอนนั้นนอนพยายามที่จะแหมตัวเองก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วย น้องหลินเนี่ยนะครับบอกว่าเขาไม่เชื่อเลยนะเรื่องผีเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเลยนะฮะจู่ๆเขานอนไม่หลับแล้วนะตอนนั้นเขาพยายามที่จะจะปลุกเพื่อนก็ไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยนะฮะนะครับได้แค่เพียงมอง ดูนะครับร่างคนนั้นนะครับร่างผู้หญิงผมยาวซึ่ง พอรู้แล้วนะฮะว่ามีคนเห็นแล้วร่างวิญญาณตนนั้นเดินมาที่เตียงฮะ เดินมาถึงปั๊บนะครับขึ้นเตียง ขึ้นเตียงไม่พอนะฮะเดินเข้ามาแล้วก็แทรกตัวลงมาระหว่างกลางระหว่างจ๋ากับหลินเท่านั้นตอนนั้นหลินบอกว่าตัวเองขยับไม่ได้นะฮะขยับไม่ได้ แต่รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ล้มตัวลงนอน ลงนอนไม่พอฮะ นอนตะแคงนะฮะหันไปทางจ๋าและก็เอามือเนี่ยทั้งมือทั้งเท้า นะฮะโอบกอดจ๋าไว้เลยนะฮะแล้วก็เอาขาเอาเท้าเนี่ยมัดไว้เลยเขาตกใจมากตอนนั้นเขาบอกว่า หลินเนี่ยบอกว่าตกใจมากๆเขาทำอะไรไม่ได้เลยแต่รู้สึกว่า นะฮะมีคนมาเบียดเขานะฮะเขาเห็นเลยนะฮะแล้วก็นอนกอดจ๋าเลยเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนนะฮะเหมือนกับว่าตัวเองโดนผีอำไปเลยนะฮะไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าทำอะไร ยอมฮะ ยอมอะไรยอมไม่พูดอะไรเลยคืนนั้นนะครับเขาหลับไปตอนไหนไม่รู้แล้วก็วิญญาณผู้หญิงคนนี้ไปไหนก็ไม่รู้เขาได้แต่คิดตอนตื่นเช้าขึ้นมาเขาคิดว่าเขาจะบอกจ๋าดีไหม นะฮะถ้าเกิดเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนอาจจะไม่เชื่อหรือว่าเพื่อนอาจว่าบ้าหรือเปล่ามันไม่มีหรอกทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่เชื่อเลยแต่ว่ามาเจอนะฮะจะเล่าให้เพื่อนฟังก็ไม่กล้าเล่า ก็เลยออกอุบาย นะฮะออกอุบายนะครับไม่รู้จะทำยังไงดีนะฮะก็เลยแกล้งๆพูดไปว่าเออเมื่อคืนเนี่ยจ๋านอนหลับสบายดีไหม นะฮะจ๋าก็บอกว่าเออก็หลับดีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าตอนที่สองคนนี้เขาคุยกัน นะฮะจ๋าอีกคนหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมานะครับจ๋านะฮะ คุณผู้ฟังจำได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาอาบน้ำด้วยกันสองคนก่อนที่เขาจะนอน นะฮะตอนนั้นนะครับจ๋าบอกว่าเออนี่หลินถามอะไรหน่อยสิ ตัวเองเนี่ยมีประจำเดือนหรือเปล่า มีประจำเดือนมาหรือเปล่าหลินบอกว่าไม่มีไม่มีจะบ้าเหรอไม่มีไม่มีประจำเดือนนะฮะ หลินบอกว่าจริงเหรออ่าจ่าบอกว่าจริงเหรอหลินก็บอกว่าจริงไม่มีก็ก็อาบน้ำด้วยกันก็เห็นอยู่ว่ามันไม่มีอะไรไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยจ๋านะครับเป็นคนที่เห็นนะครับเขาบอกว่า หลินรู้ไหม ตอนที่เราอาบน้ำด้วยกันเนี่ยเขาได้กลิ่นคาวเลือดนะ ในห้องน้ำนะครับได้กลิ่นคาวเลือดนะฮะแล้วตอนนั้นนะครับตอนที่พออาบน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ หลินเนี่ยเดินออกมาก่อนปั๊บนะฮะส่วนจ่านี่ยังอยู่ในห้องน้ำ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเหม็นคาวเลือดนะครับเขาคิดว่าเพื่อนของเขาเนี่ยมีประจำเดือนนะครับเขาเลยไปชะเง้อคอดูนะครับที่นะฮะโถส้วมนะฮะคุณผู้ฟังที่ห้องน้ำโถส้วมเนี่ย มันมีเลือดจริงๆฮะมันมีเลือดปนอยู่กับน้ำในในในโถส้วมเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนต้องโกหกเราด้วยนะฮะทำไมเพื่อนต้องโกหกเหม็นมาก็มาสิเออประจำเดือนมามันก็ปกตินะฮะก็เลยไม่เอะใจก็เลยอ่ะอ่าโอเคในเมื่อว่าเพื่อนไม่อยากบอกหรือว่าปิดบังอะไรก็ไม่เป็นไรก็ไม่ไม่ถามละเช้าวันนั้นปั๊บต่างคนก็ต่างไม่ พูดอะไรกันที่สำคัญนั่นก็คือหลินที่เจอเหตุการณ์เมื่อคืนก็ไม่เล่าอะไรให้ฟังนะครับ มาถึงวันที่เขาทั้งสองคนนี้ต้องแยกทางกันนั่นก็คือหลินจะต้องกลับมาเลเซีย นะครับส่วนจ๋าเนี่ยต้องกลับบ้าน นะครับแต่ว่าวันนั้น หลิน ต้องเป็นคนมาส่งนะครับส่งจ๋าขึ้นรถตู้นะฮะขึ้นรถนะฮะนะครับ ขึ้นรถกลับบ้านแล้วก็ตัวเองก็จะได้นั่งรถกลับที่ประเทศมาเลเซีย นะครับคุณฟังเชื่อไหมว่าตอนนั้นนะฮะหลินเนี่ย เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้จ๋าฟังนะฮะตอนหลังนะครับก็บอกว่าตอนที่เขานั่งคุยกันที่คิวรถเนี่ยมันไม่มีอะไรฮะ นะครับไม่มีอะไรแต่ตอนที่พอจ๋าจะขึ้นรถเดินไปนะฮะหลินบอกว่าเขาเห็นวิญญาณผู้หญิงตนนั้นแหละ ผู้หญิงใส่ชุดขาวแล้วก็ผมยาวแต่ไม่มีขาฮะ ไม่มีขาลอยประกบติดข้างหลังเลยเอาล่ะคุณผู้ฟังนี้ใช้ดุลพินิจหน่อยนะครับและกันนะคุณผู้ฟังตรงนี้นะครับลอยติดข้างหลังแล้วก็กอดจับ บ่าเนี่ยของจ๋าไปขึ้นรถไปด้วยฮะ แต่ตัวเองเนี่ยด้วยความที่เป็นเพื่อนกันนะตอนนั้นก็ไม่อยากที่จะให้เพื่อนคิดมากนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรกับจ๋าแล้วก็ไม่ได้เรียกจ๋ากลับมาว่าตัวเองเจอแบบนี้ ก็เลยแยกทางกันตรงนั้นนะ ทั้งหลินกลับไปที่มาเลเซียนะครับแล้วก็จ๋าก็กลับบ้าน สามสี่ วันผ่านไปหลินบอกว่าเขาโทรศัพท์เลยครับด้วยความข้องใจ นะครับเป็นห่วงเพื่อนนะครับ สามสี่ วันผ่านไปหลินก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อนหาจ๋านี่แหละนะครับก็เลยถามเรื่องนี้แหละนะครับว่าเอ้ยจ๋าวันนั้นตัวเองนั่งรถกลับบ้านปลอดภัยดีไหม เออนะฮะจ๋าก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็กลับบ้านถึงบ้านปลอดภัยดีก็ดูเนี่ยเนี่ยก็อยู่ก็ไม่มีอะไรกลับมาก็ไปทำบุญเหมือนกันนะเขาไปทำบุญนะครับเพื่อที่จะให้วิญญาณที่ที่ที่นั่นแหละนะครับที่เผื่อมันมีอะไรประมาณนี้แหละนะฮะ เขาก็เลยปิดบังเพื่อนไม่ได้เขาบอกว่ายังไงเขาต้องเล่าให้ฟังละ นะครับลิ้นก็เลยเล่าให้จ๋าฟังว่า เออจ๋าฟังให้ดีนะ วันที่ เราไปส่งแกขึ้นรถอ่ะวันนั้นเราเห็นวิญญาณผู้หญิงจริงๆนะ เขาเกาะหลังจ๋าไปด้วยอ่ะเกาะหลังไปด้วยแล้วก็ขึ้นรถไปด้วยคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่า แต่จ๋าบอกว่าไม่มีเออไม่มีเขาอาจจะไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มาคิดร้ายอะไรหรอกคุณผู้ฟังเชื่อไหมนี่คือนะฮะที่ผ่านไปตรงนี้ครับทั้งสองคนที่เจอเหตุการณ์นี้แต่ว่ามันยังมีตรงที่ว่า พอมาวันหนึ่งคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าแม่ของจ๋า นะครับวันนั้น ขับรถมากับจ๋าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งพารถส่วนตัวมานะครับมากับลูกนั่นก็คือจ๋าแล้วก็แม่ นะฮะขับรถอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่แล้วก็ บังเอิญนะฮะเรื่องที่ผ่านมานั้นจ๋าไม่เคยไปเล่าให้แม่ฟังเลยนะครับว่าตัวเองเจออะไรบ้างนะฮะ จนในที่สุดนะครับเรื่องมันมาแดงฮะแดงตรงไหน นะครับวันนั้นนะครับแม่ของจ๋าขับรถผ่านโรงแรมนี้พอดีฮะ ผ่านโรงแรมนี้นะฮะจนทำให้จ๋านี่นึกขึ้นได้นะฮะนึกขึ้นได้ว่าเออนะฮะโรงแรมนี้แหละที่ตัวเองมาเจอ ก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับให้แม่ฟังว่าเออแม่รู้ไหม เมื่อก่อนเนี่ย จ๋ากับเพื่อนที่มานอนอยู่ที่โรงแรมนี้แหละนะวันก่อนที่ก็มาเจอเหตุการณ์นี้ด้วยนะมาเจอผู้หญิงวิญญาณผู้หญิงคือเข้ามาเล่าตอนนั้นเลยนะฮะที่ผ่านโรงแรมนะครับพอจ๋าเล่าไปเท่านั้นแหละคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าจ๋าก็เลยบอกว่าเจอวิญญาณผู้หญิงนะครับผมยาวชุดขาว มาหาคนที่หน้าซีดคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเป็นใคร เป็นแม่ของจ๋าฮะทีนี้เอาละนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับโรงแรมนี้กับแม่ของจ๋าในเมื่อว่ามันเป็นความบังเอิญที่เขาขับรถผ่านออกมาเนี่ยจู่ๆลูกมาพูดแบบนี้นะฮะจนเลยทำให้แม่ของจ๋าเนี่ยคิดขึ้นมา ถึงเมื่อหลายสิบปีก่อนครับนั่นก็คือเรื่องอะไรเอาละนะครับเท่านั้นไม่พอตอนนั้นแม่จ๋าบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวลูก เดี๋ยว เราไปวัดก่อนดีกว่าเชื่อไหมคุณฟังนะครับแม่ของจ๋าก็เลยขับรถไปวัดที่วัดหนึ่งฮะ นอกเมืองครับขับรถไปเหมือนกับว่าวัดวัดนี้เนี่ยนะครับเป็นวัดที่แม่ของจ๋าเนี่ยเขาเคยมา นะครับ แล้วก็เคยมาพูดอะไรไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พอเข้าไปถึงวัดนะครับ ไปเจอหลวงพ่อ นะฮะก็เหมือนกับว่ารู้จักกันดีเลยนะฮะรู้จักกันดีเลยนะครับ ก็ทักทายพูดคุยกันก็พาจาเนี่ยเข้าไปหาพระหาหลวงพ่อนะครับ ก็ไหว้พระไหว้เจ้าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พระเลยพูดขึ้นมานะครับอ๋อโยม วันนี้พาลูกมาทำบุญใช่ไหมพาลูกมาสะเดาะเคราะห์ใช่ไหมเออพระพูดกันอย่างนี้เลยเจ้าอาวาสนะครับ ตอนนั้นพ่อแม่ของจาก็เลยเอ่ยขึ้นมานะครับ โดยที่ นะครับ แกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะฮะเอ่ยขึ้นมาบอกว่า เนี่ยหลวงพ่อ นี่ ลูกของฉันมาเกิดใช่ไหม ลูกของฉันมาเกิด คำพูดแบบนี้เนี่ย คุณฟังคิดดูว่าคนเป็นแม่นะฮะแล้วก็มีลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็แม่พูดขึ้นมากับพระนะฮะ ว่า ลูกฉันมาเกิดใช่ไหมลูกฉันมาเกิดใช่ไหมหลวงพ่อก็เลยบอกว่าโยม อย่าพูดอย่างนี้สิเออนะฮะลูกสาวนั่งอยู่เนี่ย พูดไปทำไมนะฮะ ท่านั้นก็เลยทำให้เป็นข้อข้องใจของอ่าน้องจ๋าว่าเอ๊ะมันมีอะไรนะครับ พอหลวงพ่อบอกให้หยุดไม่ต้องพูดนะครับ ก็เลยประพรมน้ำมนต์อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะแต่เรื่องแบบนี้คุณผู้ฟัง นะครับ มันก็ปกปิดไม่ได้หรอกนะฮะก็เลยมันยังไงจ๋ามันก็ต้องรู้ว่าเกิดขึ้นนะครับ แม่ของจ๋านี่แหละ ก็พูดขึ้นมาคุยกับหลวงพ่อเองนะครับ ว่าเอางี้ละกันหลวงพ่อก็ไหนๆก็ไหนๆละนะครับ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า ลูกฉันเนี่ยมาเกิดเป็นจ๋าใช่ไหมเออ เท่านั้นแหละคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเรื่องนี้มันมันยังไง นะฮะมันเหลือเชื่อมันแปลก นะครับ แปลกตรงไหนคุณผู้ฟังฟังให้ดีนะฮะเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนแม่ของจาเนี่ยก่อนที่จะมีจา นะครับเขาเคยตั้งท้องนะฮะกับพ่อของจานี่แหละนะครับกับสามีของเขานะฮะตอนนั้นนะฮะยังไม่มีจานะครับ ก็ตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องแล้วก็เขาได้มาเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่ นะครับ แล้วก็เขาก็ได้ไปพักที่โรงแรมโรงแรมนี้แหละนะฮะที่จ๋าไปพักนะครับ นะฮะที่จ๋าไปพักนะชั้นสาม นะครับ แล้วก็ที่ห้องนี้ด้วย นะฮะแต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้จ๋าไม่รู้นะนะเพราะจ๋ายังไม่เกิดนะครับ ตอนนั้นนะครับแม่ของจ๋าบอกว่า ตอนนี้เขามาพักกับพ่อนะฮะ กับสามีของเขาเนี่ยก็พักอยู่ชั้นสามห้องนี้แหละ แล้วจู่ๆเขาปวดชิงช่องปวดฉี่จะเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้แหละนะฮะตอนนั้นก็เข้าไปนะฮะในห้องน้ำเพื่อที่จะทำภารกิจของตัวเอง เกิดนะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา นั่นก็คือ ก้อนเลือดนะครับ ก้อนเลือดนะฮะตกยงลงไปนะครับที่โถส้วมนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าก้อนเลือดที่แกกำลังท้องอยู่นะฮะแม่จ๋าบอกว่าตกใจมากนะครับ รู้เลยว่าตัวเองแท้งแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับก็เลยได้กดชักโครกนะครับคือล้างคราบเลือดนะครับแล้วก็เอาสิ่งนั้นลงไปนะครับที่ที่ที่โถส้วมนี่แหละนะฮะจนทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเสียลูกไปนะฮะนั่นคือหมายถึงว่าลูกที่แกท้องอยู่นะฮะ ก็เลยเสียใจมากๆตอนนั้นนะกับแฟนเสียใจมากนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องนี้ จนในที่สุดคุณผู้ฟังคิดดูสิมันเวียนมานะครับมันเวียนมาจนแกตั้งท้องของจ๋านะครับมีลูกจ๋านะฮะคือลูกสาวหนึ่งคนคิดดูว่าจ๋าซึ่งเป็นลูกของเขาเนี่ยคนที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่โรงแรมนี้กลับมาเจอด้วยตัวเองอ่ะที่ที่โรงแรมแห่งตรงนี้ที่หาดใหญ่อ่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องที่ที่ที่เหลือเชื่อมากๆนะครับเหลือเชื่อมากที่ว่าตรงนี้ว่ามัน คือหมายถึงว่า คนที่เสียไปนะคนวิญญาณเนี่ยสรุปนั่นก็คือวิญญาณที่อ่าที่ติดตามจ๋านั่นก็คือเป็นพี่เป็นพี่สาวของเขาเองนะฮะโดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นพี่สาวของเขานะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมารู้ตอนที่แม่เนี่ยเล่าให้ฟังครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องจ๋ากับน้องหลินนะฮะทั้งสองคนนี้นะคุณผู้ฟังนะครับเหตุการณ์ที่มันแปลกเหลือเกินนะมันแปลกนะครับพูดถึงนะฮะเพราะว่าแม่ของเขามา อ่าเสีย ลูกที่นี่นะครับที่โรงแรมนี้ที่ห้องนี้ นะฮะตอนนั้นจ๋าก็ยังไม่เกิดใช่ไหมนะฮะจนในที่สุดจ๋าเกิดออกมานะครับก็มาเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะที่โรงแรมนี้ที่ห้องนี้เหมือนกันนั่นหมายความว่ามันทำให้สองคนนี้สองคนพี่น้องครับนะครับมาเจอเจอกันที่นี่คิดดูสินะครับเขาบอกว่านะครับเหมือนที่หลินบอกนะครับหลินบอกว่าเขาเห็นวิญญาณตนนี้นะครับไม่มีความดุร้ายอะไรเลย นะฮะพยายามที่จะล่องลอยไปเกาะนะครับที่ตัวของจ๋านั่นก็คือน้องสาวของเขาฮะ นะครับแล้วแม่ของหลินบอกว่าตอนนั้นเขาก็พยายามที่จะไปเคลียร์ไปพูดไปเช็คเรื่องเอาความจริงกันให้หมดนะฮะไปถามหลวงพ่อนะฮะว่าเรื่องแบบนี้มันมีมันเป็นไปได้เหรอ ว่าวิญญาณเนี่ยที่ว่าเราทำแท้งที่ว่าเขาแกคือแกไม่ได้ทำแท้งนะคือแกเกิดอุบัติเหตุจริงๆตอนนั้นคือ ก้อนเลือดมันหลุดออกมาเองจริงๆแกไม่ได้ทำแท้งนะตอนนั้นนะฮะนะครับหลวงพ่อบอกว่าเป็นไปได้ที่ว่าวิญญาณเนี่ย ของเด็กนะครับตอนนั้นนะฮะ นะครับเขาบอกว่ามันอาจจะโตตามวัยก็ได้เนาะเออนี่มันเป็นความเชื่อเหมือนกันคุณผู้ฟังนะเขาบอกว่าบางวิญญาณนะบางวิญญาณเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับว่าสมมติว่า เด็กเสียชีวิตนะฮะเด็กเสียชีวิตไปนะครับแต่ว่าวิญญาณเนี่ยมันเติบโต นะครับเติบโตตามวัยมันเป็นเป็นแค่บางวิญญาณนะคุณผู้ฟังนี่นี่เรื่องนี้ก็เป็นเป็นเป็นคือความเชื่อเหมือนกันนะไม่รู้นะแต่ว่าเขาก็บอกมาอย่างนั้นนะฮะนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าวิญญาณของลูกเขาเนี่ยจะโตเป็นสาวนะครับจนเท่าลูกของเขาเนี่ยเท่าน้องจ๋าเนี่ยแล้วก็คอยติดตามเนี่ย นะครับพระก็บอกว่ามันเป็นได้เป็นไปได้ฮะนะครับเป็นไปได้แต่ว่าเฉพาะวิญญาณเท่านั้นนะไม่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 ถึงกับว่าทุกวิญญาณเอาล่ะคุณผู้ฟังเรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมฟัง ผมก็เออนะฮะมันก็เป็นไปได้นะเรื่องแบบนี้นะฮะเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่หาดใหญ่นี่แหละนะครับทุกวันนี้นะครับก็ยังอยู่นะฮะผมต้องขอเอาหยิบเรื่องนี้มาเล่ามาแชร์ให้ฟังกันเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกคุณผู้ฟังก็ฟังเรื่องนี้จบแล้วก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันเป็นไปได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจได้ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะก็ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่แปลกๆดีเหมือนกันนะครับ